อันยอง หนูเด็กหญิงคิมนำจุน เป็นสุนัขพันธุ์บางแก้ว วันนี้หนูจะมาเล่าประวัติเล็กๆของหนู จะเป็นยังไงไปดูกัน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 หนูมีน้องชายอยู่หนึ่งตัวชื่อฮันซึงอูและรักกันมากๆเลย เฮ้ย ไอ้น้องอย่าทำอย่างนั้นสิ ลูกพี่ก็อยู่ก่อนสิคะผม หยุดได้แล้วนะไอเด็กดื้อดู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 นอกจากนี้เรายังมีทาสคอยดูแลอีกสี่คน อันนี้คือทาสเด็กชาย เรารักคนคนนี้ที่สุดแล้ว ส่วนนี่คือทาสแม่ เราก็รักคนคนนี้เหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวทาสแม่ เดี๋ยวเครื่องมาสตาร์ทขึ้นมาทำยังไงเรา นอกจากนี้เรายังมีทาสอีกสองคน คือทาสเด็กหญิงกับทาสพ่อ ทาสพ่อชอบถ่ายคลิปวิดีโอเรา ส่วนทาสเด็กหญิงอ่ะไม่ค่อยจะอยู่บ้าน เพราะต้องออกไปเรียน เราเลยตั้งแต่นั่งรอ รอ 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 แล้วก็ รอ
ฉันยังต้องรออีกนานไหม ต้องรอเธออีกนานไหม ถึงจะได้เจอกับรักที่เธอเคยบอกฉันเมื่อไรรักเก่าระหายฉันรอให้เธอได้ลืมเขาสักวันเพื่อการเริ่มใหม่
รอจนง่วงไปหมดแล้วงามงามยังไงวันนี้ หนูก็ขอฝากเนื้อฝากตัว ฝากหัวใจเอาไว้ก่อนนะคะ วันนี้หนูขออนุญาตไปก่อนนะคะ อันยอง